เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่า Sumif กับ Pivot Table มีข้อแตกต่างในการใช้งานกันอย่างไร ถ้าเพื่อนๆเคยสงสัยไปดูกันเลย Sumif เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการหาผลรวมแบบมีเงื่อนไขโดยทั่วไป ฟังก์ชัน Sumif จะค้นหาเงื่อนไขเฉพาะในช่วงของเซลล์ แล้วบวกค่าที่ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดเพียงเงื่อนไขเดียว Pivot Table เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ สรุปผล คำนวณ นำข้อมูลจำนวนมาก ๆ มาสรุปผลในรูปแบบของตาราง และยังสามารถนำไปสร้างกราฟ ซึ่งก็จะเรียกได้ว่า Pivot Chart เราไปดูตัวอย่างการใช้งาน Sumif กันเลย อันนี้จะเป็นชุดข้อมูลในการสต็อกสินค้าของโรงงานผลิตเสื้อยืดสีพื้นค่ะ อย่างแรกเลยเราจะเขียนสูตรที่ช่องจำนวนในส่วนหัวข้อ Balance เท่ากับ Sumif วงเล็บเปิด range ของเราคือช่องสินค้าในหัวข้อรับเข้า คลุมทั้งหมดเลยค่ะ ตามด้วยลูกน้ำ แล้วก็ต่อไปจะเป็น criteria ของเราค่ะ คือ เค สาม ลูกน้ำ ตามด้วยจำนวนที่เราต้องการรวม วงเล็บปิด จากนั้นกดลบ Sumif วงเล็บเปิด ตามด้วย range ช่องสินค้าในหัวข้อเบิก ลูกน้ำ ตามด้วย เค สาม ลูกน้ำ เราต้องการรวมจำนวนไหนก็คลุมไปเลย วงเล็บปิด เราจะคลุม range กับ sum range แล้วกด เอฟ สี่ เพื่อ fix cell ไม่ให้เวลาเรากดลากลงมาแล้วค่ามันจะคลาดเคลื่อน จากนั้นกด Enter คลุมแล้วลากลงมา กด Enter อีกรอบหนึ่งได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะมาทำการเตือนเมื่อสินค้าใกล้หมดสต็อกกันนะคะ โดยเราจะมีเงื่อนไขอยู่ สอง เงื่อนไขก็คือ เงื่อนไขที่ หนึ่ง ถ้าสินค้ามีจำนวนน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ แต่ไม่เกิน สองร้อย จะตั้งไฮไลท์เป็นสีเหลือง และมีข้อความว่าใกล้หมด เงื่อนไขที่ สอง ถ้าสินค้ามีจำนวนน้อยกว่า สองร้อย ก็จะเป็นสีแดง และจะมีข้อความเตือนว่าอันตราย เริ่มด้วยการไปตั้งค่าไฮไลท์สีกันก่อนนะคะ เราจะใช้ Conditional Formatting ในการไฮไลท์สี โดยเราจะคลุมตัวจำนวนที่เราต้องการตั้งเตือน เลือก Conditional Formatting เลือก New Rule คำสั่งที่ สอง เลือกน้อยกว่า ถ้าน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เราจะตั้งให้เป็นสีเหลือง แล้วก็กดเลือกสีเหลือง กดโอเคได้เลย คลุมลงมาแล้วกด Enter ในการตั้งไฮไลท์สีแดงเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ คลุมตัวจำนวนที่เราต้องการตั้งเตือน เลือก Conditional Formatting เลือก New Rule คำสั่งที่ สอง เลือกน้อยกว่า ถ้าน้อยกว่า สองร้อย เราจะตั้งให้เป็นสีแดง เราก็เลือกสีแดงกดโอเคได้เลย คลุมลงมาแล้วกด Enter ในส่วนของการตั้งเตือนแบบข้อความ เราจะใช้ if และใช้ and เข้ามาช่วย เพราะมันมีสองเงื่อนไข สูตรคือ เท่ากับ if วงเล็บเปิด and logical ที่เราจะเช็คคือ แอล สาม น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ลูกน้ำ แอล สาม มากกว่าเท่ากับ สองร้อย วงเล็บปิด ลูกน้ำ เครื่องหมายคำพูด ใกล้หมด ลูกน้ำ ตามด้วยอีกเงื่อนไขหนึ่งคือ if วงเล็บเปิด แอล สาม น้อยกว่า สองร้อย ลูกน้ำ เครื่องหมายคำพูด อันตราย หรือค่าว่าง ค่าว่างคือเครื่องหมายคำพูดเปล่าๆ โดยปกติแล้วเครื่องหมายคำพูดเราจะมีคำพูดอยู่ อันนี้เปรียบเสมือนกับว่าถ้าเงื่อนไขไม่ตรงตามที่เราเขียน ก็จะไม่มีคำพูดแจ้งเตือน วงเล็บปิดสองอัน แล้วกดลงมาใช้กับตัวอื่นๆได้เลย ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการใช้งาน Pivot Table มีวิธีการใช้งานอย่างไร ไปดูกันเลย
มานะคะจะเป็นการสต็อกสินค้าโดยใช้ Pivot Table ค่ะ โดยที่เรานะคะจะนำข้อมูลทั้งหมดค่ะมาจัดในรูปแบบของตารางก่อนนะคะ ซึ่งในตารางนี้ค่ะก็จะมีวันข้อมูลของวันที่ค่ะเอ่อมีข้อมูลสินค้านะคะ แล้วก็มีประเภทค่ะ ก็คือประเภทรับเข้าหรือว่าเบิกนะคะ แล้วก็ประเภทการขายค่ะ ขายเนี่ยจะเป็นการจัดหมวดหมู่ของสินค้าว่ามีสินค้าขายดี สินค้าขายได้ปานกลางและสินค้าค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นจำนวนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะแปลงข้อมูลทั้งหมดค่ะในตารางให้เป็น table ค่ะ โดยที่เราจะคลุมข้อมูลทั้งหมดนะคะ แล้วก็กด Control T ค่ะ แล้วก็ติ๊กไปที่มีส่วนหัวของตารางด้วยนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นตาราง table เราสามารถเเพิ่มชื่อเข้าไปได้นะคะ ตรงหัวข้างบน อันนี้จะใช้เป็น Data Stock ค่ะ ข้อดีของการที่เรานะคะทำเป็น Table เนี่ย เพราะว่าพอมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาเนี่ย สามารถเพิ่มเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยน Data Source หรือว่าแก้ไขข้อมูลนะคะ แล้วก็พอเราได้ Table แล้วเนี่ย เราสามารถทำเป็น Pivot ได้เลย ไม่จำเป็นต้องคุมข้อมูล อันนี้เราก็จะทำเป็น Pivot โดยที่เข้าไปที่ Insert ค่ะ แล้วก็กดตรง Pivot Table เสร็จแล้วนะคะ จากในช่องนี้ค่ะ ก็จะมีการเลือกช่วงตารางหรือช่วงมาให้เราแล้ว ก็คือ Data Stock ที่เราแปลงเป็น Table เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เราก็จะเลือก Worksheet ที่มีอยู่ค่ะ ใส่ที่เข้าไปแล้วก็กดตกลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ Pivot Table มาแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำเป็นตาราง Pivot ใช่ไหมคะ เอ่อ เนื่องจากเราเนี่ยอยากทราบข้อมูลของ Balance นะคะ เราก็จะนำข้อมูลพวกสินค้าค่ะ ประเภท แล้วก็จำนวนเนี่ยมาแสดงค่านะคะ เอ่อ เราจะเอาสินค้าไว้ตรงที่แถวค่ะ แล้วก็ประเภทเนี่ยไว้ที่คอลัมน์เพื่อที่แบบเราจะได้ดูผลได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ขอปรับ โอเค นี่นะคะเราก็จะได้ข้อมูล balance ของสินค้าแต่ละชนิดแล้วนะคะต่อมาเราก็จะทำข้อมูลพวกนี้นะคะ เป็นการแจ้งเตือนด้วยสีค่ะ เพื่อแจ้งเตือนเมื่อสินค้าหมดนะคะ หรือว่าเอ่อสินค้าใกล้หมดเนี่ย เพื่อที่จะได้มีการสต็อกสินค้าเพิ่มค่ะ โดยที่เราเนี่ยได้แบ่งพวกหมวดหมู่สินค้า เช่นสินค้าขายดี สินค้าขายได้ปานกลาง และสินค้าขายได้ไม่ดีไว้แล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้อมูลประเภทการขายเนี่ยมาจัดไว้ในที่ตัวกรองค่ะ แล้วก็แบ่งข้อมูลแต่ละ เอ่อ แบ่งข้อมูลประเภทสินค้าแต่ละประเภทเนี่ยมาทำเป็นแจ้งเตือนนะคะ อันนี้เราเอาจากสินค้าขายดีก่อน เสร็จแล้วเราก็คุมข้อมูลทั้งหมดนะคะ ไปที่หน้าแรกค่ะ คุมผลรวมทั้งหมดนะคะ แล้วไปที่การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขค่ะ ไปที่กฎใหม่นะคะ แล้วก็กดจัดรูปแบบเฉพาะเซลล์ที่มีค่ะ ค่าในเซลล์นะคะ น้อยกว่า ห้าร้อย ค่ะ เราอ่ะได้สร้างเงื่อนไขไว้แล้วว่าสินค้าขายดีเนี่ยน้อยกว่า ห้าร้อย แต่ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ เราจะตั้งเป็นสีเหลืองนะคะ กดตกลงค่ะ อันนี้ก็จะเห็นไหมคะ ก็จะแจ้งเตือนเป็นสีเหลืองแล้ว แล้วก็เราก็จะ ในกรณีที่สินค้าหมดเนี่ย เราจะแจ้งเตือนเป็นสีแดง โดยที่ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ กดไปที่การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะคะ New Rule แล้วก็จัดรูปแบบเฉพาะเซลล์ที่มี ให้น้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ โดยที่น้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเราจะให้แจ้งเตือนเป็นสีแดงนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำเป็นรูปแบบเดียวกัน ไปกับสินค้าขายได้ปานกลางและสินค้าขายได้ไม่ดีด้วยค่ะ